ดักกัดนี่ดักง่ายๆนะไม่ต้องใส่เหยื่อนะครับ ดักเอาไว้เฉยๆเลย สวัสดีครับผมบ่าวนัทนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาวางกัดดักปลานะครับ ก็กัดเตียวมาสองหัวนะครับ ไปซื้อมาไหมนะ ลูกตุนยังไม่ไหมอยู่เลยนะครับผม แล้วก็มีอีกอ้วน หัวนี้ก็เก่าแล้วนะครับ กัดเหล็กปีที่แล้วนะหัวเนาะ วันนี้เพิ่งซื้อ ก็ตากัดประมาณ5 เส้นนะครับ ตาไม่ใหญ่มากนะ เพราะว่าปลาบ้านผมตัวเล็กเป้ <laughs> ตัวใหญ่ๆไม่ค่อยมีนะก็ไม่ต้องใจกัดตาใหญ่นะครับก็สภาพไม้ที่จะมาวางกัดนะครับ ในหน้า ก็จะเป็นไม้ในหน้าน้ำท่วมนะครับ น้ำก็ท่วมรอบซ่องแล้วนะนี่ รอบแรกแห้งไปแล้วนะครับ ก็จะมาวางกันในไม้นี้นะ หน้าน้ำท่วมนะครับ ก็ตอนที่มาวางนี่ก็จะเป็นตอนเย็นนะ จะวางดักเอาไว้1 คืนนะครับแล้วค่อยมาดูกันตอนเช้านะ โอเคครับไปเริ่มดักกันเลยว่านะ เดี๋ยวจะกำเสียก่อน <laughs> น้ำไม่ค่อยลึกเท่าใดนะน้ำประมาณเตรียมหัวเขานะครับไม้นี้ ดักกัดนี่ดักง่ายๆนะไม่ต้องใส่เหยื่อนะครับ ดักเอาไว้เฉยๆเลย ไม่ต้องใจเหยื่อ ก็วัวแรกผมวางเสร็จแล้วนะครับ อยู่ในนานี่นะ ก็เดี๋ยววัวที่สองจะมาลงนากว้างนี้นะครับ มาดักตอนเย็นๆนี่บรรยากาศดีนะ แดดไม่ร้อนนะครับ <laughs> อันนี้กัดลาย เห็นก็ว่ากัดลายจะติดดีว่ากัดไม่นะกัดไม่ปลาไม่ค่อยติดนะครับ รถค่อย ไม่รู้ว่าไม้นี้จะมีปลาเยอะไหมนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ายังไม่เคยมาดักตีไม้นี้ แต่ผมคิดว่าหน้าปลาจะเยอะนะครับ เพราะว่าในหน้าซ่องบิงนี้นะครับตากว้างนู่ก็จะเป็นส่วนปาล์ม ตากว้างนี่ก็จะเป็นส่วนปาล์ม ปลาก็อยู่ในนี้เลยนะ <laughs> ผมคิดไป ไม่รู้มันไหม ครับโอเคครับผมได้วางกัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ควรมาลุ้นกันตอนเช้านะครับว่าจะได้ปลาเยอะไหมนะ สวัสดีตอนเช้าครับผมก็ได้เวลามาดูกัดดักปลากันแล้วนะครับ ก็ไปลุ้นกันนะว่าจะได้เยอะไหมนะครับ ก็มาดูกัดหัวแหลกก่อนนะครับหัวไม้ตรงนี้ ผมลืมเอาตุ้งมือมาเลย แต่จริงใช้ตุ้งมือปลดปลานะ นี่ติดอยู่หนึ่งตัวแล้วครับปลาเด ติดห่างๆจังนะ ไม่ควรมีปลา ตรงนี้ติดปลาเดหนึ่งตัว ปลาเดนางกว่า ปลาเดนางกว่านะครับ ตายแล้ว ไม่เห็นติดเลยนะ แสดงว่าปลาไม่มีแล้วนะครับ รอบนี้ แพ้รอบแรกนะรอบแรกที่น้ำท่วม ปลาเยอะว่านะ แต่หน้านุ่งติดอยู่หนึ่งตัว ปลาอะไร ปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนติดกัด ตายแล้วเรา ตัวใหญ่อยู่นะปลาช่อนตัวนี้ ตัวที่สองเป็นปลาช่อนนะ <laughs> ปลาช่อนก็ติดกัดเหมือนกันนะครับ ไม่รู้มันติดได้หรือ ใส่สวยอยู่ ไม่เห็นติดเลย ลูกตุนลอยเห็นชัดเลยนะถ้ามีปลาติดลูกตุนจะจมนะครับ นี่ลูกตุนลอยอยู่เพ่ โอ้ด้านหน้านู้นติดสองตัว ปลาเลย ปลาลาดสองตัวนะครับ ตรงนี้ติดโกเลย <laughs> ปลาลาดสองตัว ติดหน่อยจัง ด้านหน้าติดอีกหนึ่งตัว ปลาเลยเหลา ปลาช่อน ติดปลาช่อนแล้วนะ นี่ สวยๆอยู่ หนูตาหน้าหนูติดเลย ปลาลาด ตัวนี้ปลาช่อนตัวที่สองแล้วนะ จอนตัวที่สอง ตัวนี้ปลาลาด หมดแล้วครับผมกัดหัวแหลก ปลาที่ได้ก็6ตัวนะครับ ปลาได้6ตัวกัดหัวแหลก <laughs> ได้น้อยมากนะ ก็เดี๋ยวไปดูกัดหัวที่สองกันนะครับว่าได้กี่ตัวแล้ว กัดหัวที่สองก็จะเป็นกัดเก๋านะ อยู่ตาหน้ากว้างนี้นะครับที่มีต้นโนด หัวแหลกอยู่ตากว้างโน ได้ปลา6ตัว <laughs> มาลุ้นหัวที่สองกันนะครับ จะได้กี่ตัว หัวที่สองก็ไม่ค่อยเห็นเลย โล่งๆเลยไม่มีเลย นี่ติดอยู่1ตัวปลาเด หัวที่สองนี่ปลาก็ไม่ค่อยติดเหมือนกันนะ พอๆกันเลยกับหัวเล็ก โอ้ด้านหน้านี่ติดอยู่ ปลาดุก นู่ปลาหม้อ ตรงนี้2ตัว ปลาเดนางกวา ปลาดุก แล้วก็ปลาหม้อด้านหน้านู่ ปลาดุกตัวนี้ก็ ตายเลย ปลาตายหมดเลยนะตอนเช้าไม่มีปลาเป็นเลย ตัวดุก ปลาดุกตัวเล็ก ปลาหม้อนี่ตัวน้อยอยู่ แต่ว่า ตาย ตายไป มันติดนานเกินนะ หมดแล้ว เดินมาสุดแล้วนะครับ โอ้ติดอยู่2ตัวงวดนี้ งวดสุดนี้ติดอยู่2ตัวนะครับ ปลาหม้อลาวแล้วก็ปลาเดนางกวา2ตัว โอเคครับผมก็ได้ดูกัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูผลงานนะว่าได้เยอะไหมนะครับ นี่นะครับผลงานปลาทั้งหมดที่ได้ ก็เยอะอยู่นะ พอได้กินอยู่นะครับปลาจวนร่องตัวด้วย กัดซ่องวัว <laughs> ก็พอได้อยู่ครับผม นี่ว่าไม่ได้เลยนะ ก็กัดดักปลาผมเก็บแล้วนะครับ ขี้การมาดูเลย เก็บทั้งซ่องวัวเลยนะ เพราะว่าปลาได้หน่อย ก็เลยขี้การมาดูแล้ว <laughs> เก็บไปเลยดีว่านะ เอาโอเคครับผมขอสรุปว่ามาลอยกัดซ่องวัว ดักเอาไว้1คืน ก็ได้ปลาพอกินนะครับไม่เยอะมากนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ตั้งเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็เจอกันใหม่ลาคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม